พี่น้องคะมื้อนี้จะเอาไอเดียการทำบ้านกบบ้านปลามาฝากค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องคะแต่ว่าสวยงามนะคะ ก็คือตรงกลางนี่เพิ่นจะสร้างกระต๊อบขึ้นนะคะ มุงด้วย เอ่อไผ่หญ้าค่ะพี่น้อง เอาตามความกว้างความยาวที่เราอยากได้ค่ะ แล้วก็ขุดเป็นคลองค่ะ นะคะ คลองนี่ก็ฮอดเข่านี่แหละค่ะพี่น้อง ล้อมรอบค่ะ ถ้าถามว่าเป็นวงกลมมันก็จะบ่กลมปานใดมันสิเป็นวงรีไปจังซั่นนะคะ ผาแยงที่เพิ่นเอามาไว้จังซี่นะคะ ก็คือเพิ่นก็ ใส่ลูกกบจังซี่นะคะ บางเทื่อ บ่มีลูกกบก็ใส่เป็นลูกปลาจังซี่นะคะ ก็คืออนุบาลนะคะ ส่วนมากเพิ่นก็สิใส่เป็นอ่ากบค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบไว้นะคะ ข้างๆนี่ก็คือเป็นบ่อนี่นะคะ ที่มีจอกงามๆผักตบสวยๆนี่นะคะ ก็คือมีปลาค่ะ ปลากบนะคะ ก็คืออยู่ผสมกันเลยค่ะ พี่น้องด้านนอกนี้นะคะ นี่ค่ะก็ให้เมืองขาวๆนะคะ ผาแยงนี่นะคะเราสามารถเฮ็ดหลายอันค่ะพี่น้องเราอยากเลี้ยงปลาหรืออยาก เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะคะ มาใส่ไว้เราสามารถเฮ็ดได้หลายบ่อค่ะอ่ะไปเดี๋ยวสิพาเขาไปเมืองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามแป๊บหนึ่งอ่ะ จอกงามงามค่ะพี่น้องคุณ นะคะ บันไดนี่ก็คือฐานนี่ก็จะเป็นไม้ไผ่ใหญ่ค่ะพี่น้องแล้วก็จะเป็นไม้ ตามสะดวกนะคะ เป็นไม้แผ่นค่ะพี่น้อง ข้างบนนี่ก็จะเป็นไม้อัดค่ะไม้อัดกระดานนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะอยู่ในนี่ก็จะมีหลายบอ มีหลายบอค่ะ ตอนนี้เพิ่นกะเอากบออกนะคะ บางบอกะยังยั่งอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ สวนนี้นะคะ มีพื้นที่สามไร่แบ่งสัดส่วนได้แบบสวยงามนะคะโซนข้างบนนี่ก็จะเป็นแบบว่าการเขาเอิ่นหยังการดักน้ำจังซี่นะคะ ไผได้ติดตามผู้จัดการก็จะได้เมือง คลิปแรกไปแล้วเนาะเนาะเนาะค่ะเนาะ สวนนี้นะคะ เป็นสวนของพี่ จอยระเรยานะคะ กบ ไฮโซค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะบัดนี้ โอ้ส่วนแบบว่าเพิ่นแบ่งพื้นที่ได้แบบกระทัดรัดแห้งค่ะพี่น้องเป็นพื้นที่แบบ บ่ใหญ่บ่กว้างบ่ยาวนะคะ แต่ว่าสามารถแบ่งพื้นที่ได้แบบว่ามีทุกอย่างให้มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะเลี้ยงบักหอย โดยเฉพาะกบนี่หลายแห้งนะคะ เป็ดอีกหกสิบตัวค่ะกับไก่อีกไก่ไข่ มีงัว นะคะ มีงัวมีหมู เอ่อเมืองทรงแล้วสิบ่ได้ไปฮอดตลาดค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็จะมีโซนปลูกผักสวนครัวอยู่คือกันนะคะด้านหลังนี่ก็จะเป็นไม้ผลนะคะไม้ผลผสมกับบัวเอ่อบวกกับเลี้ยงไก่ไข่ไก่บ้านนะคะไปในโตข้างหลังพูนก็จะเป็นหมูหน่อยค่ะพี่น้อง มีขอกงัวขอกเป็ดนะคะ เฮ็ดได้สวยงามค่ะถึงจะเล็กแต่แน่นค่ะเล็กแต่แน่นกะทัดรัดค่ะพี่น้อง นะคะสวนนี่สามารถย่างอ้อมได้ค่ะถึงจะเป็นคู่น้อยๆแต่ก็สามารถไปได้คือเก่าค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีวันนี้ มีสมุนหน่อยมานำชิ้นๆเดี๋ยวตกขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาอันนี้ยูทูบเบอร์น้อย กระต่ายหนูเห็นกระต่ายเหรออยู่ตรงไหน เอ้าเหรอ อ๋อใช่ใช่อยู่ข้างล่างนี่นะคะพี่น้องรู้สึกว่าสิมีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเด้อ ค่ะผู้ใดมีพื้นที่หน่อยเนาะค่ะหรือว่าพื้นที่หลายค่ะสามารถออกแบบได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็แค่เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่เอามาฝากพี่น้องค่ะเพราะว่านี่ก็คือจัดการได้ง่ายนะคะอย่าลืม ติดตั้งระบบ น้ำเข้าน้ำออกค่ะพี่น้องนะคะน้ำเข้านี่ก็อาจน่าจะบ่ปานใดค่ะ นะคะแต่ว่านี่เพิ่นมีระบบแบบนี้ค่ะ ท่อน้ำเข้านะคะท่อน้ำออกก็สิไหลออกพุ่นค่ะถ่ายสวนนะคะ ไหลออกไปถ่ายสวนค่ะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยอยู่นี่ค่ะพี่น้อง เอาวันนี้เอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะเพื่อจะเป็นไอเดียให้พี่น้องได้เอาไปใส่ต่อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการค่ะสวัสดีค่ะ